สะพานที่ไม่ได้มีเพียงเชื่อมถนน แต่ยังเชื่อมเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และมิตรภาพระหว่างสองประเทศเข้าด้วยกันนี้เรียก สะพานมิตรภาพไทย-ลาว ตลอด 75 ปีที่ผ่านมา ไทยลาวเป็นเพื่อนบ้านที่มากกว่าเพื่อนบ้าน ด้วยเรามีความเชื่อมโยงทางภาษาและวัฒนธรรม จนทำให้ไทยรู้สึกใกล้ชิดคุ้นเคยกับสปป.ลาวเป็นพิเศษ เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับชาวไทยและลาว เพราะเป็นโอกาสฉลองวันชาติของทั้งสองประเทศ ในวันที่ 5 ธันวาคมและ 2 ธันวาคมตามลำดับ และ 19 ธันวาคมก็ครบรอบ 75 ปี สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว กรมศิลปากรได้ออกแบบตราสัญลักษณ์ที่สะท้อนอัตลักษณ์สำคัญของสองประเทศ ได้แก่ดอกราชพฤกษ์และดอกจำปา ดอกไม้ประจำชาติของไทยและลาว และยังมีพระธาตุศรีสองรักเคียงคู่กับพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ด้วย นับแต่ปีพ.ศ. 2493 เป็นต้นมา ความสัมพันธ์ไทยลาวเจริญก้าวหน้ามาตลอด ทั้งด้านเศรษฐกิจที่เปลี่ยนจากสนามรบเป็นสนามการค้า มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 สปป.ลาว เป็นผู้ส่งออกพลังงานสะอาดจากแหล่งพลังงานน้ำตามนโยบาย Battery of Asia ที่มุ่งส่งเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ภูมิภาคด้วย ลาวเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสำคัญสำหรับไทยเสมอมา หากเพื่อนบ้านมีความมั่นคงและมั่งคั่ง ทั้งสองประเทศก็จะสามารถจับมือกันเดินไปข้างหน้าได้มั่นคง สะพานมิตรภาพไทยลาวจึงได้เกิดขึ้นรวมถึง 5 แห่ง เริ่มจากแห่งที่ 1 เชื่อมจากจังหวัดหนองคายไปนครเวียงจันทน์ เปิดดำเนินการเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2537 แห่งที่ 2 เชื่อมจากจังหวัดมุกดาหารไปยังแขวงสะหวันนะเขต เมื่อปีพ.ศ. 2550 แห่งที่ 3 เชื่อมจากจังหวัดนครพนมไปยังแขวงคำม่วน เปิดเมื่อพ.ศ. 2554 แห่งที่ 4 เชื่อมจากจังหวัดเชียงรายไปยังแขวงห้วยทราย เปิดเมื่อพ.ศ. 2556 และแหล่งที่ 5 เชื่อมจากจังหวัดบึงกาฬไปยังบริคำไซ เปิดเมื่อท้ายปี 2568 นี้เอง นอกจากนี้ยังมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแหล่งที่ 6 จากจังหวัดอุบลราชธานีไปยังเมืองสาละวันที่อยู่ในระหว่างดำเนินการ แม้สปป.ลาวจะไม่มีทางออกทะเล แต่ก็มีเส้นทางคมนาคมที่ทันสมัย ไม่เพียงแต่เชื่อมถนนแต่ยังเชื่อมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรมและมิตรภาพระหว่างสองประเทศไว้ด้วย สอดรับกับนโยบายของสปป.ลาว ที่จะเปลี่ยนประเทศจากแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์ได้ ส่งผลให้ทั้งสองฝั่งโขงมีความผูกพันกันแน่นแฟ้น อยู่ดีกินดีไปด้วยกันได้ตลอดมา